สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำชูครีมคุกกี้ไส้ครีมคัสตาร์ดเอาไว้ทำกินกันในครอบครัว เมนูนี้มีหลายคนคอมเมนต์ขอกันมานานแล้ว เดี๋ยววันนี้ชวนมาทำกินด้วยกันนะทำไม่ยากอาจจะมีหลายขั้นตอนหน่อย แต่ว่าทำได้แน่นอนนะ ใครชอบ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเรามาทำตัวไส้คัสตาร์ดกันก่อนนะคะ ใส่ไข่แดง2ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ในส่วนของไข่แม่มิ้วใช้เบอร์2นะ พอเราคนจนเข้ากันดีได้สีเหลืองนวลแบบนี้นะคะ ก็ใส่แป้งข้าวโพดตามลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่นมจืดตามลงไปค่ะ แม่มิ้วจะแบ่งใส่2ครั้งด้วยกันนะ คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาเพิ่มความหอม ดับกลิ่นคาวไข่สัก1ช้อนชาครึ่งในส่วนนี้ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปเทใส่หม้อได้เลย เดี๋ยวเราจะนำไปตุ๋นบนเตาแก๊สนะคะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นตัวไส้คัสตาร์ดนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดแบบนี้จนตัวคัสตาร์ดข้นเลยนะคะ คนสักครู่เริ่มข้นจะเห็นว่าเป็นก้อนๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจให้คนต่อนะคะ จนได้ตัวไส้คัสตาร์ดที่เป็นเนื้อเดียวกันเนียนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟยกลงนำไปเทใส่ในถ้วยเอาไว้ ให้หาฝาหรือว่าแรปพลาสติกปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจากนั้นเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาเรามาทำหน้าคุกกี้กันนะคะ ใช้เนยจืดอุณหภูมิห้องนะ แม่มิ้วนำเนยออกจากตู้เย็น พักทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีให้อ่อนตัวลงนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยนำมาทำแบบนี้นะคะ ใช้ไม้พายคนให้ตัวเนยนะคะ เริ่มละลายแล้วก็อ่อนตัวเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป จากนั้นก็คนผสมให้น้ำตาลทรายกับเนยเข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันได้แบบนี้ก็ให้ร่อนแป้งเค้กลงไปได้เลยนะคะ แม่มิ้วใช้แป้งเค้กของตรากิเลนแดงใช้ยี่ห้ออื่นได้นะ จากนั้นก็คนผสมให้แป้งเนยน้ำตาลเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปวางบนแผ่นกระดาษไขแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีก็ใช้แผ่นแรปพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วก็ประกบกระดาษไขอีกหนึ่งแผ่นแบบนี้ทับลงไป จากนั้นเราจะรีดให้เป็นแผ่นบางๆความหนาสักประมาณ 2-3 มิลนะคะ ไม่หนาไม่บางเกินไปนะ ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำไปแช่ช่องแช่แข็งแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำตัวเนื้อชูครีมกันนะคะ ใช้เนยจืดเหมือนเดิมนะ ตามด้วยน้ำเปล่า นมจืดแม่มิ้วใช้นมโรงเรียนนะคะ แล้วก็เกลือป่นนิดนึงค่ะ จากนั้นก็นำไปวางบนเตาแก๊ส แล้วก็เปิดไฟ เราจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ในระหว่างนี้ก็ให้คนตลอดแบบนี้สักครู่จนเขาเดือดหรือว่าตัวเนยละลายดีค่ะ ประมาณแบบนี้เลยนะคะ พอเดือดได้ที่แบบนี้ก็ให้ปิดไฟได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งเค้กที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้รีบคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันเร็วที่สุดนะ อย่าให้มีผงแป้งสีขาวจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พอเราคนสักครู่ให้ส่วนผสมเข้ากันดีให้เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็คนต่ออีกสักประมาณ 5 นาที ให้ตัวเนื้อแป้งใสขึ้นก็ปิดไฟ ยกลง จากนั้นให้คนต่อจนตัวเนื้อแป้งคลายร้อน แล้วก็ได้ตัวเนื้อแป้งที่อุ่นๆนะคะ ให้จับเนื้อแป้งดูนะคะ ถ้าอุ่นๆแล้วก็ให้ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ทยอยใส่ทีละฟอง วันนี้ใช้ไข่ 3 ฟอง แม่มิ้วใช้เบอร์ 2 แนะนำให้ใช้ไข่ที่ใหม่แล้วก็สดนะคะ จะลดเรื่องของกลิ่นคาวด้วยนะคะ เราจะค่อยๆผสมทีละฟองจนเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราใส่ไข่ฟองที่ 3 คนผสมให้เข้ากันดี เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณแบบนี้นะคะ ก็คือไม่เหลวเกินไป ไม่แห้งเกินไป ได้ประมาณแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็นำไปเทใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ ไล่อากาศออกไปให้หมดนะคะ แม่มิ้วไม่ได้ใส่หัวบีบนะ ใช้กรรไกรตากตรงปลายถุงบีบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บีบใส่ถาดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ให้รองกระดาษไขที่ถาดด้วยนะ ขนาดไซส์วันนี้แม่มิ้วทำไซส์ขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะ จากนั้นนำแผ่นคุกกี้ที่เราแช่แข็งทำในตอนแรกนะคะ มาตักให้ได้ทรงกลมๆแบบนี้ แม่มิ้วใช้แก้ว ใครมีอุปกรณ์อย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่นได้เลยนะคะ ตักขนาดไซส์ให้พอดีกับตัวชูครีมเมื่อกี้ที่เราบีบนะคะ นำแผ่นคุกกี้ที่เราตักเสร็จเรียบร้อยมาวางทับบนเนื้อขนมชูแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปอบได้เลยนะคะ ให้วอร์มเตาอบก่อน 20 นาที ไฟบนล่างวางถาดกลาง 190 องศา 15 นาที 180 องศา 10 นาทีนะคะ ได้มาเรียบร้อยถาดแรกนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวนำออกจากถาดนะคะ แล้วก็ไปพักไว้บนตะแกรงให้เย็น จากนั้นเราจะอบชุดถาดไปค่ะ อันนี้ก็เป็นถาดที่2นะคะ แม่มิ้วทำไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ ผิวข้างล่างของเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเนื้อขนมชูเปล่าๆ ไม่มีตัวหน้าคุกกี้ ใครชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้ได้เลย นำไปพักบนตะแกรงให้เย็นเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเรามาทำตัวไส้ครีมคัสตาร์ดกันต่อค่ะ ตัวเนื้อคัสตาร์ดที่เราทำในตอนแรกนำไปแช่ตู้เย็นจนเซตตัวได้แบบนี้นะคะ ให้นำมาตีอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ได้ประมาณแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีตัววิปปิ้งครีมกันก่อนนะคะ แม่มิ้วใช้วิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ 200 กรัม เราจะใช้เครื่องตีไฟฟ้า speed 4 ตีจนขึ้นฟูเซตตัวดีแบบในคลิปนี้นะคะ ใครไม่มีเครื่องตีไฟฟ้าก็ใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ของแม่มิ้วจะตีจนขึ้นฟูแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวเนื้อคัสตาร์ดนะคะลงไปค่ะ แล้วก็ตีผสมจนเข้ากันดีเลยนะคะ ก็จะได้ตัวไส้ครีมคัสตาร์ดประมาณแบบนี้นะคะ ก็นำใส่ถุงบีบได้เลย จากนั้นแนะนำให้นำตัวไส้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสักประมาณ 1 ชั่วโมงให้เซ็ตตัวดีก่อนค่อยนำมาใช้นะ แต่ของแม่มิ้วรีบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเย็นแสงจะหมดแล้วนะคะ แม่มิ้วก็จะเจาะรูตัวขนมชูนะคะ แล้วก็ใส่ไส้เลยนะคะ เจาะรูไม่ต้องใหญ่มากนะ แล้วก็บีบตัวไส้ครีมคัสตาร์ดลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ ถ้าทำไซส์จัมโบ้นะ ก็จะทาน1ลูกนี่คืออิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะใส่ไส้4ลูกนะคะ แล้วก็จะผ่าให้ดูก่อนนะ เพราะว่าแสงจะหมดจะมืดแล้วนะคะ นี่เลยนะ ชูครีมคุกกี้ของเราในวันนี้ ถือว่าสวยงามใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่เลยนะคะ น่าทานสุดๆเลย ไส้แน่นๆเลยนะ เดี๋ยวผ่าอีกอันนึงให้ดู มีดต้องคมนิดนึงนะ ผิวคุกกี้ของเขาจะกรอบนะ แต่จะกรอบได้ไม่นาน แค่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นความกรอบก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวดูไส้ข้างใน นี้เลยนะ ตัวไส้ที่ทำได้วันนี้นะคะ จะหวานน้อยกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยพอดีปรับรสชาติได้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ